ความรู้สึกก็ช็อกอะบอกเลยว่าช็อกว่า
และความ นับถือกัน กับคุณตั้วเขียนเอาไว้ว่า
เพิ่ง คิดว่าน่าจะเจอพี่ตั้วไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วหรือว่านี่แหละประมาณนั้นเองก็ยังดูแบบ
ตั้วเทิดทูนคุณค่าศาสน์กษัตริย์ ปรนนิบัติพ่อแม่ และวงศา
แกยังแข็งแรงอยู่เลยแล้วก็ยังทักกันแบบ
รักอบอุ่นมีให้ลูกและภรรยา
ดูแลตัวเองนะอะไรเงี้ยตอนที่
คือคุณค่าผลความดี
จะแบบ จากกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
มิวางวาย หลับสบายหายกังวล
ความรู้สึกที่เราร่วมงานในเรื่องมนต์รักลูกทุ่งเป็นยังไงบ้างคะ
คนอยู่หลัง
พี
ทุกค่นยังรักอาลัยไม่จางหาย
ตั้วเป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งครูด้วยนะคะเพราะว่า
ศรัณยู วงกระจ่างคือร่างกาย
จริงๆแล้วพี่เล่น กับพี่ตั้วตั้งแต่ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็มาเล่นอีกทีก็คือตอนมนต์รักลูกทุ่งแต่ที่จะแบบ
คุณทั้งหลาย ยังคงอยู่ คู่กับกาย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
สนิทกันจริงๆก็ช่วง มนต์รักลูกทุ่งอะค่ะ
บุญกุศลจากสังเวสีสถาน
พี่ตัวได้สอนอะไรเราบ้างคะ
อู้สอนเยอะสอนเยอะแต่พี่ตั้วคือแบบ
ศรัณยู เคยบูชาวันทาการ
จากที่เล่นเล่นกันมาเนี่ยคิดว่าแกจะเป็นคนดุเนาะแต่ว่าพอร่วมงานกันจริงๆพี่ก็เป็น
นำวิญญาณสู่สุขสถิต นินิรันดร์ กราบถวายความเคารพเจริญพร
พี่ที่น่ารักมีอารมณ์ขันมีอารมณ์สนุกทำให้เราทำงานด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าเราไม่เกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาได้สอน
อย่างตอนนั้นคือที่อยู่ในกองมนต์รักลูกทุ่งใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานกี่เดือนนะครับผม
โอ้โห
เพราะมันถ่ายลากยาวตั้งแต่น้ำขึ้นจนน้ำลง
หลายหลายเดือนแล้วก็ ใช่ใช่ใช่
ขอบพระคุณในความเมตตาธรรม
มันตอนนั้นคือแบบเช้าถึงเช้าเลยแล้วก็สี่คนนี้จะต้องแบบ
ขอบคุณท่านเจ้าของที่ครับ จากนี้ทุกท่านจะได้ฟัง
อยู่ด้วยกัน
ลุย
พระสงฆ์
ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธยายพระพิธรรมเป็นภาษาบาลี
เออเขาดูแล take care เราอย่างเงี้ยเพราะมันต้องลุยโคลนต้องขี่ควายต้อง
เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งสำหรับผู้วายชนและผู้ร่วมพิธีครับ
ส่วนใหญ่จะแบบ ส่วนใหญ่จะรวมหัวกันแกล้งกิ๊กมากกว่า
ในนามคณะเจ้าภาพ
เพราะว่า
เรียนเชิญคุณลาวัน
<laughs> เพราะว่าอย่างเวลาเราไปลุยโคลนลุยอะไรมันก็จะมีแบบพวกไส้เดือนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
กันชาติประธานบริษัท
พี่ก็ตอนแรกก็จะกลัวเนาะแต่แบบเล็งเห็นว่าถ้า
JSL
กลัวเนี่ย
Global Media จำกัด
ต้องโดนพี่ๆแกล้งแน่ๆเลยก็เลยแบบไปลองจับไส้เดือนเฮ้ยมันก็ไม่กัดนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบรวมหัวกันละเริ่มแกล้งกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
จุด ธูปเทียนบูชาพระพิธรรมเบื้องหน้าพระสงฆ์ ขอเรียนเชิญครับ
อืม
บางทีแบบเขาจับมาได้เขาจับมาให้เราเราก็แบบเอามาโยนให้กิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อย่างย้อนตำนานกลับไปคนก็จะพูดมนต์รักลูกทุ่งดังมากในสมัยนั้น
มาก
เราได้คุยกับพี่ตัวหรือว่าได้คุยกับน้ำผึ้งยังไงว่าอุ้ยมันดังขนาดนี้ต้องยังไง
โอ้โหไม่ต้องคุยกันค่ะแค่นะตอนนั้นก็คือรู้อยู่แล้วว่ามันดังมากก็
เรียนเชิญทุกท่านบำเพ็ญบุญกิริยา ร่วมกับ คุณลาวันกันชาอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปโชว์ตัวทีนึงก็บางทีก็แบบ วันหนึ่งสามโชว์อะไรเงี้ยสามที่อะไรเงี้ยค่ะ40
อืม
นาทีลงจากตรงนี้ขึ้นรถตู้ต่อไปอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดังมากนะตอนนั้น
อืม หลายคนมองบอกว่าพี่ตัวคือสุภาพบุรุษตรงนี้พี่ต้องคิด
สุภาพบุรุษที่สุดในโลกจริงๆ เพราะว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ perfect มากดีกว่าตั้งแต่เริ่มเจอมานะคะเพราะว่าโอ้โหพี่เขา หล่อเนาะการศึกษาณตอนนั้นคือจบมาก็แบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยสาผัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบสาวๆใฝ่ฝันมากอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
ขาปัด
เออมาเล่นละครด้วยกันก็แบบโอ้เป็นพี่ที่แบบน่ารักมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ก่อนหน้านี้คือไม่ทราบเลยว่าพี่เขาป่วยด้วย ตอนที่เจอปลายปี
ไม่รู้เลยค่ะจำได้ว่ารู้สึกจะไปงานไหว้ครูหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแล้วก็ยังมีแซวเล่นกันอยู่เลยเหมือนแบบเอ้ยพี่หนูว่างนะหนูพร้อมนะไปได้เสมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอืมเหรอแต่พอจะกลับก็แบบเออสวัสดีก็ยังแบบเอามือมาตบหัวเออดูแลตัวเองนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบก็ยังเป็นพี่ที่น่ารักอยู่เสมอคือแบบไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วที่ทราบข่าวมาจากไหนคะพี่ต้อม
คือจริงๆเราคือแบบกำลังนั่งทานข้าวอยู่แล้วเพื่อนก็เปิด Facebook อะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าพี่ตัวเสียแล้วนะต้องแบบเฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้เริ่มไม่ใช่ละเริ่มแบบเอาให้จริงเอาให้จริงอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มแบบค่อยๆไล่ดูมาเรื่อยๆก็เริ่มแบบเอ้ยเริ่มมีข่าวคนนั้นคนนู้นคนนี้ต่อก็เริ่ม มันคือเรื่องจริงเหรออะไรเงี้ยก็ช็อกเหมือนกันก็โทรถามเพื่อนว่าแบบรู้ข่าวไหมอะไรเงี้ยค่ะ
คำพูดสุดท้ายอะค่ะที่เราอยากจะบอกเขาอะค่ะพี่ต้อม
อืมก็อยากจะบอกพี่ชายว่าให้หลับให้สบายเถอะค่ะพี่ก็น่าจะเหนื่อยมามากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โอเคครับขอบคุณพี่ต้อมครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert พี่ต้อมแป๊บนึงค่ะ